4-5 ปีแล้วทำให้แบบเมย์ลืม แล้วพอเมย์ลืมอ่ะมันก็เลยไม่มาที่นี่ที่แรก แล้วพอตอนแรกคิดว่าเออเดี๋ยวจะไม่มาดีไหม แต่สุดท้ายก็คือตัดสินใจที่จะมา แล้วพอตัดสินใจที่จะมาเนี่ยก็คือทำให้รู้ว่าการมาครั้งนี้ก็คือทำให้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วอะค่ะ เพราะว่าชุดแต่ละที่อะก็คือยังสู้ที่นี่ไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ ในชุดไทยคือสวยมาก สวยแบบ ตาแตก <laughs> นะคะ ก็เลยทำให้แบบ ในงานแต่งงานครั้งนี้ก็คือจริงๆก็มีชุดค่อนข้างประมาณ 5-6 ชุดแล้ว กลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือต้องเพิ่มมาเป็นชุดที่ 7 เข้ามาเคยมาหลายหลายที่แล้วนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยก็คือสวยที่สุดเลย ก็คือแบบ ก็กลายเป็นว่าต้องจองสักครั้งเลย ก็คืออยากจะใส่สักครั้งในชีวิตการแต่งงานของเราเลยอะค่ะ สินค้าแล้วก็คุณภาพก็คือที่เนี่ยก็คือก็ต้องยอมรับว่าราคาก็คือสูงเนาะ ก็คืออาจจะสูงกว่าที่อื่น แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับคุณภาพที่เขาเป็นเพชรสวารอฟสกี้ที่เป็นทุกเม็ดจริงๆ แล้วก็เนื้อผ้าอย่างสีขาวก็เป็นสีขาวที่ถูกต้อง ก็คือรู้สึกว่ามันก็ ยอมที่จะจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อแล้วก็ใส่ในวันงานแต่งงานที่มีแค่ครั้งเดียวของเราอะค่ะ ค่ะจริงๆแล้วก็คือเมย์ก็เคยไปที่สถานที่อื่นมาด้วยเนาะ แล้วก็คือได้ทำการจองมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือจริงๆก็จองมาหลายที่แล้วแหละ แต่ว่าก็มาดูของจริงที่เนี่ยก็คือทำให้แบบเราก็อาจจะต้องเพิ่มชุดเข้ามาในงานแต่งของเราเพราะมันมีแค่ครั้งเดียวนะคะ ตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวจะไม่มาดีไหม แต่สุดท้ายก็คือ ตัดสินใจที่จะมา แล้วพอตัดสินใจที่จะมาเนี่ยก็คือทำให้รู้ว่าการมาครั้งนี้ก็คือทำให้ คิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วอะค่ะ แล้วก็จะเอาชุดเนี้ยชุดที่ 7 เนี่ยเป็นการใส่ในการมั่นตอนเช้าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็คือมีการแบบ โลเลใจว่าจะเอามาใส่ในตอนเช้าดีไหม หรือจะใส่อะไรดี แต่สุดท้ายพอมาเห็นชุดจริงๆเนี่ย สุดท้ายก็คือตัดสินใจว่าจะใช้ของที่เนี่ยค่ะ ฟินาเล่นี่แหละในการใส่ชุดแต่งงานในตอนเช้า แล้วก็ใส่ยันยกน้ำชาเลยค่ะ ก็คือไม่ต้องมีแล้วชุดจีนเอาชุดไทยนี่แหละค่ะ <laughs> ค่ะ พอมาที่สตูดิโอที่นี่เลยอะค่ะ ก็คือทำให้รู้ว่า ฟินาเล่ก็คือสมชื่อฟินาเล่ก็คือทุกชุดสวยไปหมดเลย เลือกไม่ถูกเลยจริงๆ อย่างชุดที่เมย์เลือกก็คือเป็นชุดสีขาวใช่ไหมคะ ก็คือเป็นชุดสีขาวที่สวยที่สุดที่เมย์ไม่เคยเจอที่ไหนแบบเป็นสีขาวที่ถูกต้องอะค่ะ ต้องมาเห็นด้วยตาจริงๆว่าสีขาวที่ถูกต้องเป็นยังไงค่ะ ก็ใครยังไม่ได้มี สถานที่ที่ จะซื้อชุดแต่งงานหรือชุดหมั้นในดวงใจก็ลองมาที่นี่ให้เมย์คิดว่าถ้าเกิดมาที่นี่ที่แรกก็น่าจะจบตั้งแต่ที่แรกเลยอะค่ะ ไม่ต้องแบบไปหลายๆที่เนาะค่ะ อย่างเมย์ก็มาไปมาหลายๆที่แต่สุดท้ายชุดงานมั่นเมย์ก็ ชุดงานมั่นตอนเช้าอะค่ะในงานวันงานแต่งอะก็กลายเป็นที่นี่อะค่ะ แล้วก็คงไม่ได้ไปที่ไหนแล้วก็คือพอละ เพราะว่าแค่นี้ก็รู้สึกว่า มันเป็นชุดที่ถูกใจแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดว่าตอนที่ยังไม่ได้มาที่เนี่ยก็ยังรู้สึกตะขิดตะขวงใจอยู่เนาะ แต่ว่าพอมาแล้วก็ รู้สึกว่าพอใจแล้วค่ะ คุณภาพเหนือกว่าราคาเยอะ แล้วก็การบริการที่เนี่ยก็คือพี่ปาเจ้าของร้านคือใจดีมากเลยค่ะ แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนก็ใจดีแบบว่าบริการดีมากเลยค่ะ ประทับใจในการมาครั้งแรกเลยนะคะสวัสดีค่ะ ก็แพทย์หญิงอาทิตยาวิทยาพรนะคะ วันนี้ก็ได้มาที่ฟินาเล่นะคะ เพื่อมาดูชุดฉลองมงคลสมรสที่จะถึงในเร็วๆนี้นะคะ ก็วันครั้งแรกที่เดินเข้ามาเลยเนี่ยก็คือชุดสวยมาก เพราะว่าแบบ มันมีความระยิบระยับสวยแบบตอนแรกก็คือเห็นในภาพ ก็คือคิดว่าสวยอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาเห็นกับตาเนี่ยก็คือสวยจริงๆค่ะ ก็คือไม่สามารถละสายตาจากชุดที่ชอบได้เลยนะคะยังไงถ้าเกิดใครยังนึกไม่ออกว่าจะไปที่ไหนก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ <laughs> confirm เลยค่ะ